จากนี้นะคะ โครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ ยังได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนรวมถึงกลุ่มนักเรียนนักศึกษา เช่นที่วิทยาลัยโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ที่พากันเข้าร่วมโครงการ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
กิจกรรมหน้าเสาธงที่นายประสิทธิ์ชูดวง รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการ
อ๋อ ไป
เขาเอา
นักศึกษา
หา
มาจากพี่โมเปล่า
วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่
น่าจะมาจากพี่โมน่าจะสอยมา
ให้โอวาทรับเปิดเทอมภาคเรียนที่สอง สอดแทรกการประชาสัมพันธ์ โครงการคนละครึ่ง พลัส ของรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี กับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะเร่งด่วน ที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนทุกกลุ่ม ซึ่งนักศึกษาที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปกว่า สี่พัน คนของวิทยาลัยแห่งนี้ ส่วนใหญ่สนใจและลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมด เนื่องจากเห็นว่าสามารถนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งสามารถนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียน เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้อีกทางหนึ่ง ทางด้านรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาเปิดเผยว่า นักศึกษาที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส สามารถนำมาซื้อของในร้านค้าภายในวิทยาลัยได้ทุกร้าน โดยจากการสอบถามพบว่าส่วนใหญ่ได้ลงทะเบียนร้านค้าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคาดว่าจะครบทุกร้านทันก่อนการเปิดใช้สิทธิ์
สำหรับ การลงทะเบียนตรงนี้นะครับจะสามารถช่วยให้นักศึกษานั้นนะได้รับประทานอาหารหรือว่าซื้อข้าวซื้อของในวิทยาลัยแห่งนี้ได้ทุกร้านค้าเพราะวันนี้สอบถามจากร้านค้าเรียบร้อยนะครับว่าบางบางโดยส่วนใหญ่ร้านค้าได้ทำการลงทะเบียนของร้านค้าเรียบร้อยแล้วและเด็กนักศึกษาก็จะมีโอกาสได้ใช้คนละครึ่งอย่างเต็มที่ในส่วนของวิทยาลัยนะครับ
นักศึกษาที่ลงทะเบียนเข้าร่วมบอกว่าระบบใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อน เมื่อนักศึกษาได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส แล้วจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในด้านต่างๆ เช่นค่าอาหาร ค่ารถโดยสาร และค่าอุปกรณ์การเรียน
ได้สิทธิ์สมมติได้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วนะครับคนละครึ่งพัดแล้วจะเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ไปกินข้าวใช้ของใช้ส่วนตัว
ใช่ของผมก็เพิ่งเปิดเทอมก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนหรือว่าอะไรที่ร้านต่างๆที่ร่วมรายการครับ
นับเป็นนโยบายเร่งด่วนที่เห็นผลนอกจากกระตุ้นเศรษฐกิจ ยังส่งเสริมเรื่องของการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนได้อีกทางหนึ่ง ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน
สิทธิ์คนละครึ่ง พลัส นะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ใช้งาน
ค่ะ